วิวตรงนี้สวยมากครับ น้องเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเป็นชาววังครับน้องถ้าน้องมาเรียนที่นี่น้องเอ็นคิมอยู่คณะอะไร หนูเรียนที่นี่อยากเจอมาเลยครับน้องพี่จะกินข้าวที่ไหนครับน้องโรงอาหารไปทางไหนครับพี่ไม่ได้มาที่นี่เนี่ย30 กว่าปีแล้วครับพี่จบเซนคาเบียนครับน้องฉะนั้นพี่เนี่ยเดินมาที่นี่ทุกวันนะครับเมื่อ30 ปีกว่าที่แล้วโครงสร้างตึกเนี่ยมันยังเหมือนเดิมครับแค่ layout มันเปลี่ยนนิดหน่อย สวัสดีครับน้อง นี่เขาโบกมือ จริงๆเขาไม่รู้จักพี่หรอก เอ้ยเอ๊ะไอช่องอะไรมาถ่ายรายการมาเนี่ยโบกมือหน่อยสิฝั่งนี้ใช่ไหมที่ออกไปเซ็นทะเบียน เจ้าจอมเบเกอรี่ครับน้องร้านนี้มีท็อฟฟี่เค้กนะครับน้องแข่งกับสวนดุสิตครับน้องพีพีอยู่ไหนครับข้างหลังพี่ อ๋อดูโบกอยู่ไกลๆด้วยเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เจอตัวจริงแล้วผมดูอยู่ใน TikTok ครับ
อ๋อครับนี่ดูอาจารย์
ชอบดูเอ้า ดูมนุษย์ครับมนุษย์ศาสตร์
ครับน้องมาเรียนอังกฤษธุรกิจที่นี่
วันนี้วัน อ๋อขอบคุณครับ <chuckles>
กับอาจารย์